ขอย้อนรอยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ศก จากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์จักรี เรื่องสังทอง ที่นำมาเล่าขานผ่านบทเพลงลูกทุ่ง บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของพื้นแผ่นดินไทย จากกลอุบายของท้าวสามน ต้องการให้พระราชธิดาของพระองค์นั้นออกหนีจากเงาะป่าบ้าใบ้ ให้กลับมาอยู่กับตนอีกครั้งหนึ่ง
พระธิดา พระธิดาเพคะพระธิดา
เอาว่ายังไง มีอะไรหรอคุณเท้า
ตอนนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ของพระธิดาทรงพระประชวรหนัก ต้องการพบหน้าพระธิดานะเพคะ พระธิดาทรงกลับไปกับหม่อมฉันเถอะนะเพคะ
เราเข้าใจนะคุณเท้า แต่ว่า
ไม่แต่นะเพคะ พระธิดาเป็นลูก พระธิดาจะไม่กลับไปดูดำดูดี เสด็จพ่อเสด็จแม่หรอเพคะ
เราเข้าใจนะคุณเท้า ว่ายังไงเราก็ต้องกลับไปตอบแทนพระคุณพระองค์ แต่ว่าเราออกเรือนมาที่กระท่อมปลายนาแล้ว ถ้าจะให้เรากลับไปกับคุณเท้า เราต้องบอกพี่เงาะก่อน โปรดรอสักประเดี๋ยวนะคุณเท้า
รีบเสด็จนะเพคะพระธิดา
พี่เงาะ พี่เงาะเพคะ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของน้องทรงพระประชวรหนัก น้องอยากจะกลับไปดูพระอาการของทั้งสองพระองค์ได้ไหมเพคะ พี่เงาะ แต่ทั้งสองพระองค์เป็นเสด็จพ่อเสด็จแม่ของน้องนะเพคะ น้องก็อยากจะกลับไปดูพระอาการของทั้งสองพระองค์ ถ้าดีขึ้นแล้วน้องจะรีบกลับมานะเพคะ แล้วน้องจะรีบกลับมาที่สวรรค์ปลายนาของเรานะเพคะ ไปกันเถอะคุณเท้า
เชิญเสด็จเพคะพระธิดา
พี่เงาะพี่เงาะเพคะ น้องกลับมาแล้วเพคะ